สบายดี
สบายดีสบายดีทางฝั่งลาวและฝั่งไทยต่างประเทศวันนี้ก็พบกับช่องดีมดาสาวน้อยลองสารมื้อนี้น้องดีมก็สิได้มาคนดินบล็อกอันดินบล็อกดินเผาเนาะเพิ่นทุบนี้ไป
เออ
แม่นละ
แม่นเพิ่นก่อเฮ็ดอันดิน ก่ออันก่อเหือน
ดินอันนั้นเนาะดินเผาอันนั้นน่ะ
อืมเอาไปขาย
แล้วเพิ่นอันสิเอามาก่อเฮือนสาวลี่แล้วน้องดีมกับน้องดาก็ได้มาช่วยแล้วก็น้องดาไปช่วยก่อนแล้วเนาะวันนี้น้องดีมกับน้องเค้กก็สิตามไปไปกันเลย คนน้องดาก็มาเคาะอันดินบล็อกช่วยเนาะ
ดิน
ดินจี้มันดินบล็อก อุ้ยเดี๋ยวก็เป็นก้อน
ไปก่อเฮือน
เนาะแม่นก้อเหือน
ดินที่พะเขาเฮ็ดเตา
ขึ้นไปเลย
อืม
ถ่านปิ้ง
นอนลงมันบ่แตกวัน
บ่แตกสิเนาะ
อ๋อก่อนไว้การลงกองไว้ มันสิตกลงนี่น่ะ
ลงมาก่อนลงมาก่อน
ก็กวงนี้
ลงมาลงมา
เจ็บเลย ตรงไหมประตูไฮ
ได้แตกนะ
<laughs> แตกได้เก๊ก
โอ้ก้อนละพันก็ได้
เนาะ
ก็น้ำผ่านเหมือน ซื้อน้ำเพิ่นเอาเลขอัน
ไปซื้อเขาก้อนละพัน
ประตู
ก้อนละพันสองพันพุ่นเลยเนาะ อืม นี่อันดินบล็อกก็สิ ขนใส่รถ <laughs> เนาะเป็นแบบนี้
มันเป็น
เป็นก้อนสี่เหลี่ยม
อืมนี่
น้อย
มันคือดินแฮนี่แหละ เนาะ อย่าว่าว่าไปซื้อนะป่านเอาไม่ต้องไม่ต้อง
ๆอืม น้องด้าก็สิขนช่วยเนาะแบบนี้เนาะ
เออได้เนาะ บ้านจับมันให้เลยนี่กัน นี่คนมาดูทุก
คนมาคนมาจัดเลยทางนี้
ระวังมันเดินลงแล้ว เก็บทักตีนขึ้นมามันจะบ่ ยาก
ทุกคนอันน้องดีมสองรถกับอันเค้กก็ได้คนอันขึ้นรถก็ ตีรถจะสีแห้วแล้วก็ได้เอาไปเนาะวันนี้เนาะ
ไปขึ้น
เลย ไปเบิ่งว่าว่าอันสิไปทอกไว้บนไหน
นี่
เข้าไปอีกแม่อย่าสิตกนะ
ยับไปอยู่ไกลๆ
ให้หนทางถ้าจะไป เข้าทางนี้ได้เหรอตัวน้อยๆหนึ่ง นี่ก็สอนมาทางนี้นะทุกคน ทุกคนอันนี้ก็แม่นหาสลีนะทุกคน สุดท้ายเราก็มาถึง
พี่พี่
นี่ทุกคนสลี จ้าเอสลี ทุกคนลงช่วยกันได้สลีนะ
ไปขึ้นไป ไปเลย
เอ้ทุกคนมันนี่ก็มาฮ้อนเหือนเพิ่นแล้วเนาะ อันนี้ก็มาฮ้อนหาสลีแล้ว เพิ่นก็สิย้าย เตียงไว้ไว้หันแล้วเพิ่นก็รถไป
ไปได้บ่
เนาะ ไปได้ว่าสลีว่า สิได้อยุติเนาะยาจะตีนฟากนี้ขาเนาะ คนงานที่มาทำงานช่วย <laughs> คนลงว่าแบบนี้ อึบ
เขาลงอยู่นะ เอาปะ
ปล่อย
โอ้
แหม
แปลกว่ะ
โยมลงในนี่นะ เครื่องเป็นอันนั้นไว้
ยังกีฬาอยู่กัน
จะเห็นมันลงโคเคนนั่นนี่ก็ได้
ยังสิล้างอีกว่านี่
ยอดมันไปทางใดเดี๋ยวนี้ รถเลย รถ มาลงกัน
ทางรถไป
รถที่เข้าที่ออกนี่นะรถอีแตนนี่
เอาที่เดียวนั้นเอา
เอาคานี้ไป
กล้องกล้องเข้าเลยกล้องโตให้เลยไหม เออแน่
ใส่คามันได้ได้
แล้วตอนนี้นะผู้ผู้ไปขนแล้ว คนกำลังสิแล้วอ่ะ
คนใกล้สิแล้วอะเนาะ เอาลงได้
ก็ยังสิได้แปลอีกอยู่ดี
ผู้ใดนั่งหน่อแล้วโอ้ยที่บ่ได้หมวกใหม่โอ้ โอ้มันเป็นอะเดี๋ยวนั้นน่ะ
เห็นคันคันเนี้ยแล้วให้ที่ไหน
มา ย่อนี่ใส่ เอาโต๊ะนี่ออก
ก็คนแล้วเนาะคน
เออ
นี่ก็ได้รถนึ่งก็
ได้รถนึงละยังสิไปเอาอีกอยู่กรรมกรทั้งหลายเลยนี่
เนาะพักเที่ยงแล้วก็อันสิมาเก็บผักบงไปเฮ็ดเสสวนเนาะ <laughs> โอ้ยผักบงงามกันเนาะ
เอองามมันยังบ่ทันแตกนี่เก็บเอาแบบนี้ดิ
แบบไหน
ผักสวยแล้วพาน้องดีมน้องด้ามาเก็บผักบงไว้แต่งกินให้เพิ่นกิน
อืม
มื้อนี้น้องดีมน้องด้ามาซอยเวียก นี่ตัดเอาแบบนี้เลย
ตัดเอาแบบอันแบบอ่อนเนาะ
อืม
อุ้ยเขียวงามขนาด
มันใกล้ที่นี่มันใกล้ที่หญ้าแล้วเนาะเก็บเนาะโอ๊ยแต่ก็งามเลย
อืม โอ้ต้นต้นนั้นเอา
เก็บเมื่อไหมเอาเมื่อครัวไหม
เนาะคั่วก็แซ่บ
ผักบงอันนี้ครัวแซ่บบ่มีวะมันมันดีมก็มีวะ
เริ่มยุบแล้วเด้
เอออันนี้ผักบงอ่ะนะผักบงน้องอันนี้
อืม
ผักบก
จักน้อยผู้เล่มันจึงอันนั้นนะ
หลายวะ
ได้มันจึงเป็นยอดงามเนาะ
ตัวนั้นตัวนั้นเข้ามาเก็บ
นี่นะ ออกก่อน ใน เอฟ ซี สิบ่เห็น
ที่บ่ฮู้ว่าคนงามเป็นอะไรแต่ว่า
บ้านเมื่อมาเก็บเอาได้คันสิเอาเก็บไปครัวเก็บเก็บเอาไหม
เลย
มาละล่าอีกเก็บบ่เอาเมื่อ
เฮ้ยเดี๋ยวเราจะเอาตอนนั้นเรามาเพชรของโรงเรียน
เออ เก็บไปจนหมดงามแล้ว
อืม
มาเก็บผักมาแม่ ต้องปานดาวนี่ก็ได้ ไปสึกไหวทำ นี่สอรี่เอิญอะไรดิ
พอลี่เอิญไปไหมหาพอลี่
อยากด้วย
ไปไปล้างเลย
นะไปไป
ดูว่าสิเอิญไปเฮ็ดหยังสาปาน
รถไอซิดนั้นมา ได้
ที่มีจักมาวะ
ดื่มจากมือว่ะ อันมันเป็นคออันเดี๋ยวบอกคือกระดุกกระดิกนี่แหละมันคอมันบุซื่อกันอะนะ
อืม
ขับไปแล้วมันตุดตุดตุดอะนะ
แล้วพ่อ รถคันเตี้ยนะ
โอ้เอ้ยแม่งูนี่นะ
อันเดิมบง
ว้าย
เฮ้ย
ได้เบิ่งกล้องหันได้บ่เห็นคนมืดบ่ ถ่ายนิดนึงแล้วก็
มืดเลย
นี่เห็นได้ปะ
นี่สวยมากๆเลย
เห็น ใช่สวยมากเลยค่ะ
นี่ตอนนั้นยังเห็นมีน้อยเดียวเนาะบัดนี้บักหลาย
แตกตลอดเนาะ
อืม
ทุกคนน้องดีมกับเค้กกับไอสาวรถก็ได้เก็บอันผักบงได้หลายเนาะนี
อืมได้หลายอยู่
่
นี่
ได้หลายเลยป้าวันนี้เอาไปเฮ็ดเสสวนเนาะไอ้พักอันพักเวียกฮะก็สิว่าเฮ็ดเสสวนกิน <laughs> ข้าวสวย ไปเลย บงมาเฮ็ดเสสวนเนาะ
บังเอ้ยซื้อมาแล้วตัวเฮ็ดตัวมาเมียนคั่วแซ่บนี่
อ๋อ มาคั่วใส่หยังคั่วใส่ซี้นหมู
ซีนหมูเอาเอาป้อมเช็ด ป้อมเช็ดออกซีนหมูก็ซีนหมู ดูเอามาพามาฝันเลย
อืม
ดำไป
นี่ อันนี้มันหอม
อันนั้นผักซี
ผักชีเออผักชีอันมื้อเช้านี่คือเอามาให้บักกะหลาย
ผู้เดิมมา
นี่เอามาดิใส่ถุงกันดิ
เออ อุ้ยอย่าฟ้ามาซะนี่อันนี้เออล้างแล้วแล้ว
นะ
เออ
จะใส่บทดีวะ
เออผักซีบริใส่ผักบง
ตัดหากออกบ่
ตัด
เออเออเอสป้าไปมัน
โอเคทุกคนเครื่องที่สิเฮ็ดเซส่วนเนาะนี่ให้ทุกคนไปตอนกินกันเลย คนอันซอรี่เพิ่นก็อันค้างหม้อไว้กินเซส่วนแล้วเนาะนี่ อู้สีก็เป็นแต่แซ่บขนาดเนาะส่งสิเผ็ดแต่ก็สิบ่เผ็ดติ
แม่ เฮ็ดเด้อ
ไปทุกคนไปเจอกันตอนกินเนาะ
บางเทื่อ บางเทื่ออันเออรถเออรี่เพิ่นใส่เบิดเลยอันนี้นะ
บอกว่าที่ลูกป้าแล้วก็เฮ็ด
อืมเนาะ
ตำหุ่ง
อืมบางเทื่อตนเข้ากินกับเออรถเออรี่นั่นเพิ่นใส่เบิดเลยได้อันนี้นะ
เผ็ดบ่
บ่เสิร์ฟเฮ็ด
อืม
เฮ็ดอื้ออีตนจุบอัน
เออแกงนอตำหุ่ง
จุบ น้อยๆมันซื่อ
ไปทุกคนเจอกันตอนกินเนาะ
เขาว่าอีตนคือสิเซิร์ฟหมดเลย
เนี่ยลูกชิ้นลง
ใส่หมด
เอาลูกซีนลงต้มไว้ทาเพราะว่าเหือนน้องลี่นี่มันค่อนข้างว่าอัน ไฟบ่ค่อยพอนะแล้วก็เลยว่าต้มไว้ทาจะบ่สีนานได้กินอย่าฟ้าใส่อึ
กินบ่ อันนี้เสิร์ฟบ่
ต้มแต่อันนี้ไว้
กินบ่ไอ้ดิน
กิน
อันนี้ก็คือเส้นเสฉวนเนาะอยู่บนอื่นบ่ฮู้เพิ่นสิกินบ่แต่เขตรองศาสตร์นี้นิยมแฮง
แมน แซ่บเด้อสิ
ปลาเต็มหม้อเลย
นุ่มๆ ไปทุกคนเจอกันตอนกินเนาะ นี่หน้าตาก็งาม
งาม
เป็นตาเพชรขนาดนี้เนาะไอ้งามคือคนเฮ็ดเด้
งามคือคนเฮ็ด
ไปทุกคนเจอกันตอนกินก็กินเซส่วนกันนอนน้องได้ใช่ปะ กินซองนึงละ
สิมืดละ
สิหมดแล้วเนาะ
แซ่บอยู่ว่าดี
แซ่บ อืมแซ่บปะดะ
ปานอุ้ย
หวานไหน
แล้วน้ำตาลความไป
แซ่บบ่ของเอ่อของอัน
ไปทุกคน
คนสั้นเจหลายตาก็
นี่ทุกคน กินก็สิหมดแล้วเนาะ ก็กำลังสิแม่น ได้ได้แซ่บบ่
แซ่บ
เอาจบคลิปนะ จบคลิป
จบคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดีมน้องได้ให้คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้
ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย